สวัสดีครับ วันนี้ลุงเจมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับผมอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสแห่งนี้สามารถเก็บกักน้ำได้จำนวน แปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกัน ปัจจุบันปริมาณน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร และสามารถรับน้ำได้อีก สามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกัน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนของจังหวัดนครศรีธรรมราช หลายๆคนอาจจะเกิดข้อสงสัยและก็สงสัยว่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสแห่งนี้จะปล่อยน้ำเข้าสู่พื้นที่ทางการเกษตร หรือเข้าสู่อำเภอชะอวดทำให้อำเภอชะอวดได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม หรือเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสแห่งนี้ แตกทำให้น้ำเข้าไปท่วมในพื้นที่อำเภอชะอวดอีกหรือเปล่า ลุงเจมส์ขอทำความเข้าใจกับ เพื่อนๆด้วยกันแบบนี้นะครับผมว่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสแห่งนี้สร้างกั้น คลองไม้เสียบ ซึ่งน้ำที่ไหลเข้าสู่พื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ไม่ใช่ไหลจากคลองไม้เสียบอย่างเดียว จะมีคลองลาไมอีกคลองหนึ่ง ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำ คลองลาไมขึ้น แต่ไม่สามารถสร้างได้ เพราะ มีการ ไม่ให้พื้นที่ในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ ลุงเจมส์ในฐานะที่เป็นคนชลประทานคนหนึ่ง จะบอกว่าสร้างเถอะสร้างเถอะก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ แต่จะบอกข้อดีของข้อเสียและข้อเสียของการสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นนะครับผม ในอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสแห่งนี้ ถ้าสมมุติว่าปริมาณฝนที่ตกลงมา เราสามารถเก็บกักปริมาณน้ำฝนไว้เพื่อปล่อยน้ำไว้ให้เกษตรกรใช้ในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ในช่วงหน้าแล้ง แต่ถ้าสมมุติว่าปริมาณน้ำที่ฝนที่ตกลงมาเยอะ น้ำฝนทั้งหมดก็จะไม่ไหลเข้าสู่พื้นที่ชุมชนโดยฉับพลัน อ่างเก็บน้ำสามารถเก็บกักน้ำไว้ได้ส่วนหนึ่ง และ อ่างเก็บน้ำละไมเหมือนกันที่ไม่ได้สร้างขึ้น นั่นคือเหตุที่ทำให้น้ำไหลลงสู่พื้นที่ ลุ่มน้ำปากพนัง อำเภอชะอวดและ ตัวอำเภอชะอวดเองที่น้ำท่วมอยู่บ่อยๆ น้ำท่วมอยู่เยอะๆ เอ่อคลองละไมสามารถเก็บกักน้ำไม่ได้เลย น้ำตกลงมาเท่าไหร่ก็ท่วมเท่านั้น ปริมาณน้ำฝน ที่ไหลลงมาตกลงมาจากท้องฟ้าถูกพื้นดิน ถ้าสมมุติว่าน้ำฝนตกลงมา สองสาม วันต่อเนื่องกันปริมาณ สามร้อย มิลลิเมตร ก็สามารถทำความเสียหายและก็ท่วมพื้นที่ได้แล้ว ดังนั้น วันนี้อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสยังสามารถรับน้ำได้อยู่นะครับ